พี่นัทด้วยนะคะ
ครับวันนี้นะครับช่อง NW Real Estate 78 สัญจรนะครับ
ค่ะ
เราอยู่กันที่ จังหวัดชัยภูมิอีกแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปชมบ้านพร้อมที่ดินนะคะ แล้วก็จะพาไปชมที่เปล่าสำหรับปลูกบ้านเลยนะคะ ซึ่งที่เปล่าที่อยู่ใกล้กันกับบ้านเนี่ยค่ะ จะมีอยู่2แปลงด้วยกันนะคะ แล้วก็รวมกันเนี่ยทั้งหมดเลยเป็น3แปลงเจ้าของเดียวกันนะคะ คุณผู้ชม
ใช่ครับตอนนี้เราอยู่ถนนหมายเลข225นะครับ
ค่ะ
อยู่กลางเขาเรียกว่ากลางจังหวัดชัยภูมิเลยนะครับข้างหน้านี่ก็คืออนุสาวรีย์นะครับเจ้าพ่อพญาแรนั่นเองนะครับ
ใช่แล้ว ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูแปลงที่ดินแล้วก็บ้านกันเลยนะครับ
ได้เลยค่ะ วันนี้นะคะช่อง NW Real Estate 78 นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปชมบ้านพร้อมที่ดิน 47.6 ตารางวานะคะ ซึ่งตอนนี้เรากำลังผ่านด้านซ้ายมือนะคะ จะเป็นธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ ตอนนี้ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาชัยภูมิค่ะ และตรงต่อไปนะคะจะเป็นศาลไม่ใช่ศาลนะคะ ขออภัยค่ะ เป็นอนุสาวรีย์เจ้าพ่อพญาแหล่แห่งเมืองชัยภูมินั่นเองนะคะ
ใช่ครับเดี๋ยวเราพอถึงวงเวียนอนุสาวรีย์เจ้าพ่อพญาแลนะครับให้วิ่งไปทาง
สาธุค่ะไหว้ก่อน ค่ะ
ขวามือนะครับก็คือวนวงเวียนไปทางขวานะครับ
ค่ะ
นี่เด่นเป็นสง่าเลยนะครับ
เลี้ยวซ้ายใช่ไหมคะ แล้วก็วนไปทางขวาใช่ไหมคะ
วนขวาครับผม
ไปทางนู้นเนาะ
แล้วข้างหน้าก็คือตำรวจภูธรจังหวัดนะครับชัยภูมินะครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งจังหวัดชัยภูมินะครับช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะครับช่วงเย็นๆค่ำๆเนี่ยเขาจะมีอาหารนะครับ มาขายมากมายเลยนะครับผม
ค่ะ ใช่เรามาเดิน2วันติดแล้วใช่ไหมคะพี่นัท
ใช่ครับ
นี่นะคะ ตรงนี้ใช่ไหมคะพี่นัทศาลากลางจังหวัดชัยภูมินะคะ จะมีงาน
ใช่ครับ
แบบแหม่มกับพี่นัทมา2วันแล้วนะคะ เขาเรียกว่างาน Festival on Son ชัยภูมิซีซั่น4นะคะ มาเที่ยวได้เลยเสาร์อาทิตย์ แต่ว่าผ่านมาแล้ว
ใช่ครับนี่นะครับอยู่ทางด้านซ้ายมือนี่เองนะครับผม
ใช่ค่ะ ค่ะ
ได้ครับเราก็วิ่งตรงไปนะครับ เราก็จะผ่านโรงแรมสยามริเวอร์แล้วก็โรงพยาบาลชัยภูมินะครับ
ใช่ค่ะ สำหรับบ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้นะคะ เนื้อที่ 47.6 ตารางวานะคะ จะตั้งอยู่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะคะ เป็นบ้านที่สภาพค่อนข้างใหม่เลยนะคะ พร้อมอยู่เลยค่ะ
ครับผมนี่นะครับแล้วก็ตรงไปนะครับ
ค่ะ ตอนนี้เราผ่านสวนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ แล้วก็ตรงต่อไปจากจุดนี้นะคะ ห่างจากถนนด้านนี้นะคะ ประมาณอีก 3.5 กิโลเมตรเท่านั้นก็จะถึงบ้านพร้อมที่ดินแล้ว โอ้โห ใกล้มากนะคะพี่นัท ห่างจากโลตัสโกเฟสนะคะ ประมาณ 3.4 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ
ใช่ใกล้มากๆเลยนะครับก็คือใกล้เขาเรียกว่าใกล้ศูนย์ราชการจังหวัดนะครับของชัยภูมิด้วยนะครับผมนี่เราวิ่งไปทางด้านปางกู่นั่นเองนะครับผมสถานที่ท่องเที่ยวอีกหนึ่งที่ของตัวจังหวัดชัยภูมินะครับผม่
ค่ะ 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 ใช เมื่อสักครู่เราก็ไปมาแล้วนะคะพี่นัท
ใช่ครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราวิ่งอยู่ถนนหมายเลข2158แล้วนะครับ
2158ใช่ไหมคะตรงนี้
ใช่ครับผม ก็เป็นเส้นชัยภูมิปางกู่นะครับผม
ค่ะ
ก็วิ่งตรงไปเลยนะครับ จะเห็นนะครับบรรยากาศนะครับของชุมชนนะครับ ในวิถีที่แบบว่ามีความสุขมากๆเลยนะครับผม
ใช่ค่ะสำหรับบ้านพร้อมที่ดินนะคะก็เป็นบ้านค่อนข้างสภาพแบบใหม่มากๆเลยพร้อมอยู่นะคะและก็อยู่ในทำเลที่ดีมากๆนะคะเดี๋ยวแบบจะพาคุณผู้ชมนะคะไปชมบ้านพร้อมๆกัน แล้วแปลงที่ติดกับบ้านนะคะก็จะเป็นที่เปล่านะคะที่เปล่าก็จะมีเนื้อที่อีก 47.3 ตารางวานะคะซึ่งอยู่ติดกับบ้านเลย และอีกแปลงหนึ่งก็เป็นที่เปล่าเหมือนกันก็คือติดด้านซ้ายด้านขวาของบ้านบ้านเนี่ยจะอยู่ตรงกลางใช่ไหมคะพี่นัทคะ
ใช่ครับ
ค่ะอีกแปลงหนึ่งที่เปล่าเนี่ยก็เนื้อที่83ตารางวาฉะนั้นหากคุณผู้ชมแจ้งว่าอยากได้บ้านพร้อมที่ดินเยอะๆนะคะแนะนำเลยค่ะ3แปลงนี้ซื้อเป็นเจ้าของคนเดียวได้เลย
ใช่ครับนี่ด้านซ้ายด้านขวามือนี่คือวัดปรางกู่นะครับผมแล้วก็
อ๋อเมื่อสักครู่นี้เรามาแล้ว
ด้านหน้าเรานี่คือพระปรางนะครับผม่เป็นอโรคยานะครับผม
ใช ปางกู่เนาะ ค่ะ
นี่ตรงนี้สถานที่ท่องเที่ยวอีกหนึ่งที่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็วิ่งตรงไปเลยจากจุดนี้นะครับถึงแปลงที่ดินแล้วก็ตัวบ้านนะครับประมาณ 2.6 กม.เท่านั้นเองนะครับ
ค่ะจากวัดปางกู่ไปแปลงที่ดินแล้วก็บ้านนะคะห่างแค่ 2.6 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ
ใช่ครับผม
ก็คือจะผ่าน PPS House นะคะเป็นโรงแรมนะคะจะอยู่ด้านขวามือนะคะส่วน แปลงที่ดินพร้อมบ้านเนี่ยก็คือตรงต่อไปนะคะ
ใช่ครับ
อีกประมาณ 2.4 กิโลเมตรนะคะ สำหรับทำเลตรงนี้นะคะถือว่าอยู่ในเมืองเลยนะคะแล้วก็ ด้านขวามือนะคะน่าจะเป็นห้องพักนะคะบ้านผลพูนด้านขวามือเป็นบ้านผลพูนนะคะแล้วก็ด้านซ้ายมือก็จะเป็นบ้านของชุมชนนะคะเพื่อนบ้านเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ใช่ครับ สวัสดีนะครับลูกค้านะครับ NW Real Estate 78 แล้วก็ขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะครับ วันนี้นะครับทางคุณแหม่มแล้วก็ผมนะครับมีโอกาสนะครับมาดูบ้านนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่ดินนะครับ ที่ถูกมากๆนะครับ อยู่ใจกลางตัวจังหวัดชัยภูมิเลยนะครับนี่นะครับน้องแหม่มมาถึงตรงนี้นะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ให้เราเลี้ยวไปทางขวานะครับ
อ่า
เข้าสู่ถนนศาลเจ้าพ่อ อ้วยรวยนะครับผม
ค่ะด้านขวามือนะคะเลี้ยวขวามือนะคะตรงต่อไปนะคะจากจุดนี้อีกประมาณ 1.9 กิโลเมตรนะคะก็จะถึงบ้านพร้อมที่ดิน
ถนนกว้างเลยนะครับน้องแหม่ม
ใช่ถนนกว้างมากๆเลยนะคะเนื้อที่ 47.6 ตารางวานะคะสำหรับบ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้นะคะและมีที่ดินเปล่าอีก 47.3 ตารางวา แล้วก็มีที่ดินเปล่าแปลงติดกับบ้านเลยอีก 83 ตารางวา ฉะนั้น 3 แปลงนี้รวมกันนะคะ สามารถซื้อเป็นเจ้าของคนเดียวได้เลย เพราะว่าเราจะได้ที่ดินที่เยอะมากๆเลยนะคะ ตรงนี้นะคะเราก็ยังวิ่งอยู่บนถนนอะไรคะพี่นัท
ตอนนี้นะครับ12158นะครับผม
2158 ใช่ไหมคะ
หรือชาวชัยภูมิเรียกว่าปางครู่นะครับปางกู่เรียกเองครับใช่ครับ
ปางกู่ใช่ไหมคะปางกู่
นี่น้องแมมเห็นไหมครับว่าจะมีโครงการหมู่บ้านด้วยนะคะ
ค่ะอ๋อเราผ่านสำนักงานขายหมู่บ้านเดอะวิลเลจใช่ไหมคะตรงนี้
ใช่ครับ
นี่ด้านขวามือแสดงว่าถ้าคุณผู้ชมจะมาชมบ้านหลังนี้ต้องผ่านหมู่บ้านเดอะวิลเลจ4นะคะต้องผ่านหมู่บ้านเดอะวิลเลจ4ก่อนนะคะหมู่บ้านเดอะวิลเลจ4จะอยู่ขวามือนะคะแล้วจากหมู่บ้านเดอะวิลเลจ4ไปแปลงที่ดินแล้วก็บ้านหลังนี้จะห่างจากหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยค่ะประมาณ 1.1 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ
ใช่ครับใกล้มากๆเลยนะครับผม
ค่ะ
เมื่อมาถึงจุดนี้นะครับให้ชะลอความเร็วนะครับเพื่อวิ่งไปทางขวานะครับผม
ค่ะ ค่ะ
นี่ครับเข้าซอยนี้เลยนะครับเขาเรียกว่า
อ่า ซอยอะไรคะ
ถนนขี้เหล็กน้อยปางกู่นั่นครับ
เราต้องเข้าถนนขี้เหล็กน้อยปางกู่นะคะ เข้ามาได้เลย เดี๋ยวแหม่มจะ
จากจุดนี้นะครับถึงตัวบ้านแล้วก็ตัวที่ดินนะครับ900เอ้ย850
ค่ะ ประมาณเท่าไหร่คะ
เมตรเท่านั้นเองครับ
850 เมตร จากถนนขี้เหล็กน้อยปางกู่นะคะ 850 เมตร เดี๋ยวแหม่มจะรวมเนื้อที่ให้กับคุณผู้ชมก่อนนะคะ บ้านพร้อมที่ดิน 47.6 ตารางวานะคะ แล้วก็ที่ดินเปล่า 47.3 ตารางวา ที่ดินเปล่าอีก1แปลง 83 ตารางวา ฉะนั้นถ้าลูกค้าซื้อที่ดิน พร้อมบ้านแล้วก็ที่ดินเปล่าอีก2แปลงเนี่ย เนื้อที่รวมคุณผู้ชมนะคะ จะได้ที่ทั้งหมดเลย 177.9 ตารางวานะคะ
ว้าวแปลงใหญ่เลยนะครับ
เยอะมากๆใช่ค่ะ ก็เป็น1งาน 77.9 ตารางวานะคะ ก็ตีไปเกือบ 178 ตารางวาค่ะ 177.9 ตารางวานะคะ 47.3 47.6 และ 83 นะคะ 177.9 เพราะว่าเขาอยู่ติดกันทั้งหมดเลย 3 แปลงรวด
นะครับพอมาถึงแยกนี้นะครับให้เลี้ยวไปทางซ้ายนะครับวัดแสงทองปิยารามนั่นเองนะครับ
ค่ะ อ๋อนี่ไง นี่นะคะ เขาเรียกว่าซอยวัดแสงทองปิยารามนะคะ
ใช่ครับเลี้ยวเข้ามาเลย
เข้าซอยวัดแสงทองนะคะ คุณผู้ชมคะ หากคุณผู้ชมบอกว่า เอ๊ะ อยากจะมาดูที่ดินแปลงนี้จังเลย อยู่ตรงไหนนะคะ ที่เราแจ้งไปแล้วคุณผู้ชมจะ เข้าใจว่าแบบนึกภาพออกเลย ก็คือเขาเรียกว่าซอยวัดแสงทองนะคะ ซอยวัดแสงทองค่ะ
ใช่ครับผม
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะพาคุณผู้ชมไปชมที่ดินเปล่าพร้อมบ้านด้วยนะคะ ที่ดินเปล่ามี2แปลง 47.3 ตารางวาและ 83 ตารางวานะคะ ส่วนบ้านจะเป็นเนื้อที่ 47.6 ตารางวา 3 แปลงนี้จะอยู่ติดกันทั้งหมดเลย จะซื้อแยกกันก็ได้เพราะเป็นคนละโฉนด หรือจะซื้อรวมกันก็ได้เราอยู่ตรงวัดแสงทองปิยารามแล้วนะคะ
ใช่ครับพอถึงจุดนี้นะครับให้เลี้ยวทางด้านซ้ายมือเข้าซอยนี้เลยนะครับ
อ๋อ จากวัดแสงทองปิยารามห่างแค่ 140 เมตรโดยประมาณเท่านั้นเองนะคะ เลี้ยวซ้ายนะคะ จากด้านหน้าวัดแสงทองปิยารามเลี้ยวซ้ายนะคะ 140 เมตรนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เข้าซอยมาแล้วนะคะ ตอนนี้
ใช่ครับพอถึงจุดนี้นะครับก็เลี้ยวขวานะครับผม
ค่ะ ถึงจุดนี้เลี้ยวขวานะคะ
ครับผม
เดี๋ยวเราไปดูบ้านก่อนนะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่าเทศแสงทองนะคะ ให้กับวัดแสงทองนะคะ
ใช่ครับเดี๋ยวเรารอ เพื่อนบ้านขนของก่อนนะครับผม
นะคะเขา ก่อสร้างนะคะ เขากำลังก่อสร้างบ้านอยู่ แปลงนี้นะคะก็จะอยู่ห่างวัดขี้เหล็กน้อย จากซอยวัดที่จากซอยวัดขี้เหล็กจากซอยขี้เหล็กน้อย ปางกู่นะคะ ไม่ถึง 1 กิโลเมตรค่ะ
ใช่ครับเราเลี้ยวเลยนะครับเลี้ยวเข้าซอยนี้เลย
ห่างจากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีประมาณ 1.8
นี่และแล้วก็ถึงแล้วนะครับ
โอ
นี่ที่ดินแปลงนี้นะครับหนึ่งแปลงนะครับตรงด้านนี้นะครับแล้วก็คั่นด้วยบ้านนะครับหนึ่งหลังนะครับตรงนี้นะคร
้ หนึ่งแปลงเนาะ ด้านขวา อันนี้เป็นบ้านอีกหัลังหนึ่งนะคะ
บ ครับผมแล้วก็ไปอีก
ถัดไปปุ๊บ
เป็นที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะครับตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราลงไปชมบ้านกับที่ดินกันเลยนะคร
ค่ะ ค่ะ คั่ะ
บ
ก็คือแปลงนี้ 47 แปลงนี้แปลง47.3 ใช่ไหมคะพี่กัน
ใช่ครับ
แล้วก็บ้านอยู่ตรงกลาง แล้วก็ 83 ตารางวาอยู่ด้านขวามือสุด
ใช่ครับ
ถนนก็ดีนะคะ เป็นคอนกรีต
ถนนดีมากเลยนะครับเดี๋ยวไปดูทางนู้นให้ท่านผู้ชมได้เห็นอีกนิดนึงนะครับผม
มีไฟฟ้า ใช่เดี๋ยวพาคุณผู้ชม ไปชมรอบๆก่อน มี 47.6 อันนี้พร้อมบ้าน แล้วก็มีที่เปล่า 47.3 17.3 เนี่ยเป็นที่เปล่า
นี่ครับก็เป็นทางเข้าทางออกนะครับสามารถเข้าได้หลายออกเข้าออกได้หลายทางเลยนะครับผม
ค่ะ อยู่ในเมืองเลยนะคะ ห่างจากศาลอนุสาวรีย์เจ้าพ่อพญาแลประมาณ 4 กิโลเมตรนะคะ โดยประมาณใกล้ๆ
โดยประมาณนะครับใกล้ๆเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ห่างจาก ในส่วนของโลตัสก็ประมาณ 4 กิโลค่ะ ไม่ไกลเลย แล้วก็ห่างจากโรบินสันประมาณ 6 กิโลนะคะ แล้วห่างจากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีประมาณ 1.8 กิโลเมตรนะคะ
ครับนี่ทางด้าน
ด้านซ้ายมือแปลงแรก
ซ้ายมือนะครับผมก็แปลงแรกนะครับ
อันนี้กี่ตารางวาคะพี่นะ
อันนี้น่าจะประมาณ
เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูพิกัดก่อนนะคะ
เดี๋ยวดู ครับ
อันนี้คือถนนที่เราอยู่ด้านหน้าใช่ไหมคะ อันนี้ถนนที่เราอยู่ด้านหน้านะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถนนตรงนี้ใช่ปะ
ใช่ครับ
แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นบ้านนี่ใช่ไหมเดี๋ยวแมมดูก่อน
ใช่ครับ ครับ
นี่เนาะ อันนี้บ้านด้านซ้ายเนี่ยแสดงว่าเป็น 47.3 ก็คือแปลงเล็ก แล้วก็แปลงที่2ก็เป็นบ้าน แปลงที่3ก็เป็น 83 ตารางวา
ใช่ครับหรือว่าถ้าลูกค้าทุกท่านนะครับสามารถ ซื้อได้นะครับทั้ง 3แปลงเลยก็จะได้โอ้โหพื้นที่ใหญ่มากเลยนะครับ
ค่ะ รวมเลย ค่ะ
ก็สามารถที่ทำสวนได้นะครับทำเป็นบ้านสวนนะครับกลางเขาเรียกว่ากลางเมืองจังหวัดชัยภูมิเลยนะครับผ่มก็ทำเลดีมากแล้วก็ทุกท่านเห็นไหมครับว่ามีไฟฟ้านะครับติดถนนคอนกรีตแล้วนะครับแล้วก็บ้านใหม่ด้วยนะครับบ้านเนี้ยสร้างใหม่เลยนะครับอย่างดีเลยนะครับผมก็
อืม ใช ใช่ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือ
ราคาถูกด้วยครับผม
ใช่ราคาถูกนะคะ เป็นบ้านพร้อมอยู่เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปชมข้างนอกนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวแหม่มขออนุญาตตรวจสอบสักครู่หนึ่งนะคะ คุณผู้ชมค่ะว่าเข้าใจถูกต้องหรือเปล่านะคะ ก็คือแปลงนี้ 47.3 ด้านซ้ายมือเดี๋ยวดูตามแนวก่อนนะคะ แล้วก็แปลงด้านขวามือตรงกลางเป็นบ้าน ขวามือเป็น 83 รวมกันทั้งหมดก็จะเป็น 177.9 เดี๋ยวดูรูปถนนแป๊บหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวพาท่านผู้ชมนะครับไปดู บรรยากาศภายนอกก่อนนะครับว่าบรรยากาศภายนอกเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้เราลงมาข้างล่างแล้วนะครับผมตรงนี้นะครับก็เป็นพื้นที่นะครับที่ทางท่านเจ้าของขายอยู่นะครับหนึ่งแปลงนะครับตรงนี้นะครับก็สามารถ ทำบ้านได้หลังหนึ่งนะครับผมก็ สวยงามมากติดถนนคอนกรีตแบบนี้เลยนะครับเมื่อกี้เราเข้ามาจาก ตัวจังหวัดชัยภูมินะครับนิดเดียวเองนะครับผมก็สะดวกสบายมากๆเลยนะครับผม นั่นนี่คือบ้านนะครับหนึ่งหลังนะครับ ที่เรา มีขายอยู่ด้วยนะครับผมตรงด้านนี้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวไปดูที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะครับผม มีน้องหมาด้วยนะครับผม น้องหมาของเพื่อนบ้าน ลายเสียงดังนี่อีกแปลงหนึ่งนะครับผมเป็น รูปแปลงสี่เหลี่ยมนะครับสวยงามมากๆเลยนะครับผม ตรงนี้นะครับ ก็มีเพื่อนบ้านนะครับ สามารถที่จะสร้างได้เลยดูระดับที่แล้วนะครับก็สูงเท่ากับระดับถนนเลยนะครับผมก็มีร่องรอยการถมแล้วนะครับถ้าเคลียร์ริ่งหน่อยเนี่ยน่าจะสวยเลยนะครับผมสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับผม ก็บรรยากาศนะครับภายในนะครับก็ร่มรื่นนะครับสะดวกสบายมากๆเลยนะครับ เมื่อกี้เราเข้ามาก็เป็นโครงการหมู่บ้านใหญ่ๆนะครับแล้วก็ร้านค้าร้านสะดวกซื้อนะครับอยู่ใกล้ตลาดนะครับใกล้โรงเรียนนะครับ เดินทางเข้าออกเนี่ยสะดวกสบายมากๆเลยนะครับผม เสียงน้องหมานิดนึงนะครับผม นี่ครับเป็นบ้านหลังหนึ่งนะครับโอ้โหเขาสร้างใหม่เลยนะครับผมตกแต่ง น่าจะแล้วด้วยนะครับผม สวยงามเลยนะครับผมแล้วก็ถ้าใครซื้อเพิ่มนะครับก็จะได้แปลงที่ดินข้างๆอย่างนี้ครับไว้ทำสวนเกษตรนะครับได้ด้วยนะครับแปลงนี้นะครับสูงกว่าระดับถนนแน่นอนนะครับกะด้วยระดับสายตาแล้วนะครับ ก็คือว่าสูงกว่าระดับถนนแน่นอนนะครับตรงนี้นะครับผม ก็บรรยากาศเงียบสงบนะครับ เมื่อกี้เราเข้ามาจากตัวจังหวัดชัยภูมินะครับก็ ใช้ระยะเวลานิดเดียวเองนะครับก็จะถึงแปลงที่ดินแล้วนะครับเราเข้ามาทาง ปางกู่นะครับผมก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับของตัวจังหวัดชัยภูมินะครับตั้งอยู่ในอำเภอเมืองนะครับ ชัยภูมิเลยนะครับผมก็อยู่ไม่ไกลจากถนน202ด้วยนะครับแล้วก็ อยู่ใกล้ตัวอำเภอบ้านเข้าด้วยนะครับผมก็คืออยู่ในรอบๆเมืองนะครับผมก็เดินทางไปมาเนี่ยสะดวกมากใกล้ห้างสรรพสินค้าใกล้ โรงเรียนนะครับก็สะดวกสบายมากๆเลยนะครับผม เดี๋ยวถ้ายังไงนะครับเดี๋ยวเราถ่ายทำคลิปเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะ ตัดต่อลงในช่องอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับข้อมูลนะครับของแปลงที่ดินนะครับเราจะลงไว้ใน ใต้คลิปนะครับลูกค้าทุกท่านนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสามารถเข้าไป กดดูพิกัดนะครับดูข้อมูลได้นะครับโดยเบื้องต้นด้วยได้เลยนะครับผมแล้วก็หรือ ลูกค้าทุกท่านนะครับสามารถ รับชมข้อมูลได้นะครับที่ช่องทาง Facebook Fanpage ของเรานะครับชื่อว่าช่องขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะครับช่องทางนี้นะครับเราจะรวบรวมนะครับ เรื่องพิกัดนะครับราคานะครับแล้วก็ข้อมูลแปลงรูปแปลงที่ดินไว้นะครับผมทั้งหมดแล้วนะครับลูกค้าสามารถจะ เข้าไปดูได้ ตลอดเวลาเลยนะครับผม เดี๋ยวให้น้องแหม่ม พาท่านผู้ชม
ตอนนี้นะคะแหม่มก็อยู่ที่ด้านหน้าแปลงที่ดินแล้วก็บ้านด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปชมทั้ง3แปลงเลยนะคะ ตอนนี้ โอ้โหแดดกำลังเปรี้ยงมากๆเลยค่ะ แต่ว่าแดดออกเนี่ยดีแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าฝนตกเนี่ยจะเป็นอุปสรรคนะคะ เดี๋ยวแหม่มพาคุณผู้ชมดูใกล้ๆก่อน สำหรับบ้านที่เราขายอยู่ก็คืออยู่ตรงกลางเมื่อกี้พี่นัทอาจจะพาคุณผู้ชมดูแล้ว แต่ต้องแจ้งคุณผู้ชมก่อนว่า คือมีต้นไม้รกเลย ก็คือหมายความว่าต้นหญ้าขึ้น เจ้าของเนี่ยสร้างได้ปีกว่าๆนะคะ แต่ไม่มีคนอยู่นะคะ คือบ้านหลังนี้ไม่มีคนอยู่นะคะ เจ้าของทำงานอยู่อีกที่หนึ่งนะคะ เป็นบ้านสร้างใหม่แค่ปีกว่าๆเองนะคะ2ห้องนอน 1ห้องน้ำ 1ห้องครัว แล้วก็1ห้องโถงนะคะ สภาพบ้านก็ พร้อมอยู่แต่เราอาจจะไม่รีโนเวทหรือว่ามากำจัดหญ้าก่อน <laughs> เพราะว่าอันนี้ไม่มีคนอยู่หญ้าก็รกเลย หญ้ารกด้านหน้านิดนึงนะคะ แล้วก็ในส่วนของที่เปล่าก็จะเป็น 47.3 ตารางวานะคะ คุณผู้ชมที่เปล่าจะเป็น 47.3 ตารางวานะคะ ตัวบ้านเนี่ย 47.6 ตารางวา 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องโถงนะคะ แถมเฟอร์นิเจอร์ให้ด้วยนะคะ มีโฉนดคุดแดงนะคะ คุณผู้ชมคะ อันนี้เรามาดูแบบใกล้ชิดเลยนะคะ คือเจ้าของไม่ได้มาแน่นอน ไม่ได้มาเลยนะคะ เนี่ย โอ้โห มีเถาวัลย์ขึ้นแล้วนะคะ ตอนนี้บ้านใหม่นะคะ บ้านใหม่สร้างปีกว่า น้ำไม่ท่วมอยู่ซอยวัดแสงทองนะคะ อยู่ห่างจากซอย เขาเรียกว่าถนนขี้เหล็กน้อยปางกัวประมาณ 850 เมตรเท่านั้นนะคะ นี่เราจะเห็นว่าเถาวัลย์ขึ้นแล้วนะคะ คุณผู้ชม เป็นปกติของการไม่มีคนมาอยู่นะคะ บ้านใหม่ๆอ๋อเสียดายมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมคะหากคุณผู้ชมสนใจบ้านในเมืองนะคะทำเลดีแบบนี้นะคะสอบถามได้เลยนะคะเพราะว่าเราจะได้มีเจ้าของท่านใหม่มาดูแลนะคะพอบ้านสวยๆแต่ไม่มีคนมาอยู่ตรงนี้ก็น่าเสียดายมากๆเลยนะคะเจ้าของอยู่อีกที่หนึ่งนะคะทำงานอยู่อีกที่หนึ่งค่ะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่เปล่าหากคุณผู้ชมนะคะต้องการซื้อที่เพิ่มเนี่ยเราซื้อคนเดียวเลยก็ได้อันนี้บ้านหนึ่งหลังแล้วก็ที่เปล่าอีก1แปลง 47.3 ตารางวานะคะพี่นัทคะแบบสอบถามนิดนึงค่ะ บ้านเนี่ย 47.6 ตารางวาอันนี้ 47.3 ตารางวาใช่ไหมคะ
ได้ครับ
แล้วที่เปล่า 83 ตารางวาทำไมมี
ตรงนู้นครับ
อยู่ตรงนู้นก็คือมีบ้านของคนอื่นขั้นถูกไหม
ใช่ครับ
แสดงว่าไม่ติดกันนะสิ คุณผู้ชมคะแก้ไขข้อมูลนะคะไม่ติดกันนะคะแสดงว่าถ้าเราจะซื้อเนี่ยเราจะซื้อ 47.6 ตารางวาพร้อมบ้านอันเนี้ยหลังหนึ่งแล้วก็ที่เปล่าตรงนั้นอีก 47.3 ตารางวาอีกแปลงหนึ่งส่วนตรงนี้ เป็นบ้านนะคะคืออีกหนึ่งหลังเนี่ยไม่เกี่ยวกับ แปลงนี้เป็นของญาติพี่น้องกันนั่นแหละนะคะแล้วก็จะเป็นที่เปล่าตรงโน้นเนี่ยอีก 83 ตารางวาฉะนั้นขอแก้ไขข้อมูลนะคะคุณผู้ชมก็คือ 83 ตารางวาโอ้ยน้องหมาเห่าเก่งมากเลยนะคะคุณผู้ชมเขาเป็นหมาน่ารักนะแต่ว่าทำไมเขาเห่าเก่งมากเลยว้ายมี2ตัวอุ้ย หวังว่าคงไม่ออกมานะคะโอ้ย <laughs> ประตูน่าจะล็อกดีอยู่นะคะ <laughs> โอ้หมาเขาเฝ้าบ้านเก่งมากเลย3ตัว 1 2 3แอบดูก่อน1 2 3โอเคมีน่ารัก2ตัวมีดุดุอีกตัวหนึ่งนะสีดำๆอันนี้เป็นหมาทำงานเก่งมากๆเลยนะคะเฝ้าบ้านอย่างดี เดี๋ยวเรามาดูที่เปล่าตรงนี้ก่อนนะคะคุณผู้ชมคะที่เปล่าตรงนี้ก็จะเป็น83ตารางวานะคะก็จะเป็นของญาติพี่น้องกันนะคะที่ฝากขายนะคะ นี่นะคะอีก83ตารางวาก็มีเพื่อนบ้านอยู่ตรงนี้ห่างจากวัดแสงทองแค่140เมตรเท่านั้นเอง อุ๊ยตกใจหมด <laughs> คิดว่าน้องหมาแบบมีคนออกมาหรือเปล่าไม่ใช่นะคะบ้านอีกหลังหนึ่งนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะเดี๋ยวแหม่มจะไปคุยกับทางเพื่อนบ้านก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสงสัยเขาคิดว่าได้ยินเสียงหมาเห่าแบบขโมยมาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เพราะว่าน้องหมาเห่าเสียงดังมากเลยนะคะ นี่นะคะจะเป็น83ตารางวานะคะก็หน้ากว้างติดถนนคอนกรีตค่อนข้างเยอะเป็นรูปแปลงสี่เหลี่ยมตรงนั้นเป็นเพื่อนบ้านหนึ่งหลังนะคะแล้วฝั่งที่ติดกับแปลงที่เปล่าอีก 47.3 ก็เป็น บ้านที่เราขายนะคะ เดี๋ยวคุณผู้ชมรอชมคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวแหม่มขออนุญาตถ่ายทำคลิปวิดีโอก่อนนะคะ ตอนนี้เราไลฟ์สดให้คุณผู้ชมดูคร่าวๆนะคะ ก็คือวันนี้นะคะแหม่มพาคุณผู้ชมมาดูที่เปล่า 47.3 ตารางวา แปลงแรกตรงเสาไฟนะคะ ติดกับแปลงที่เปล่าก็คือที่เปล่าเป็นบ้านพร้อมที่ดินอีก 47.6 ตารางวา ลูกค้าสามารถซื้อ 2 แปลงนี้ติดกันก็ได้ เพราะว่าเป็นติดกันอยู่แล้ว 47.3 เป็นที่เปล่า แล้วก็บ้านพร้อมที่อีก 47.6 ตารางวานะคะ เนี่ย 2 แปลงเนี่ย ซื้อได้กันได้ที่เยอะด้วยนะคะ ก็จะได้ที่เกือบ 100 ตารางวาเลยนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นที่เปล่าจะมีบ้านอีกหนึ่งหลังเนี่ยคั่นไว้ แล้วก็เป็นที่แปลงนี้ก็คือ 83 ตารางวา อันนี้อยู่ในเมืองเลยนะคะ อยู่ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ เขาเรียกว่าซอยวัดแสงทอง ก็คือเราห่างจากวัดแสงทองเนี่ย วัดแสงทองนี่อยู่เยื้องๆกันกับซอยนะคะ เราเข้าซอยตรงนี้มาเนี่ย แค่ประมาณ100 กว่าเมตร ประมาณ 140 เมตรเท่านั้นเองนะคะ แบบว่าน้องหมาเขาคงไม่คุ้น เพราะว่าเขาไม่เคยเห็นหน้าเรา เขาก็เลยแบบทักทายนะคะ ก็คือเขาเป็นน้องหมาของบ้านหลังนี้ นี่นะคะ <laughs> เห่าเสียงดังเลยนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไป ดูที่เปล่า เนี่ยน้องหมา โอ้เห่าเก่งมาก นี่นะคะ น้องหมาเห่าเก่งมาก เห่าไม่เป็นไรละห้ามมานะคะ ห้ามออกมาจากรั้ว ตอนนี้นะคะ ก็จะเป็น ที่เปล่าตรงนี้ค่ะ คุณผู้ชมเดี๋ยวรอชมคลิปเต็มนะคะ เดี๋ยวมาขออนุญาตถ่ายคลิปวิดีโอก่อน เพราะว่าเดี๋ยวฝนตกนะคะ แล้วก็เผื่อเราจะมีการพาลูกค้าไปดูที่ดินแปลงอื่นๆด้วย แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมต้องการบ้านพร้อมที่ดินก็แนะนำหลังนี้เลย 47.6 ตารางวา 47.6 ตารางวาอยู่ในเมืองนะคะ แล้วก็ให้คุณผู้ชมดูแบบสดๆอีกครั้งหนึ่ง สดๆอีกครั้งหนึ่งหมายความว่า ไม่มีคนอยู่ค่ะ เถาวัลย์ขึ้นนะคะ ไม่มีคนอยู่นะคะ เถาวัลย์ขึ้นแบบนี้นะคะเนี่ยเข้าไปจนถึงบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้เขาสร้างไว้น่าจะปีกว่าๆเองนะคะ แล้วก็ถมสูงด้วยนะคะ น้ำไม่ท่วม 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องโถงแถมเฟอร์นิเจอร์ให้ด้วยนะคะ หากคุณผู้ชมอยากได้ที่เพิ่มคุณผู้ชมก็ซื้อที่อีกแปลงหนึ่งตรงนี้เลยนะคะ อีก 47.3 ตารางวา ตรงนี้ก็ถมเหมือนกันนะคะ เหมือนจะสูงแล้วเนี่ยตรงนี้ก็ถมเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้ที่เปล่า 47.3 ตารางวา รวมกับบ้านตรงนี้อีก 47.6 ตารางวา ที่ดินก็จะได้เพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ คุณผู้ชมคะ ส่วนแปลงเพื่อนบ้านเดี๋ยวถ่ายทำให้คุณผู้ชมได้เห็นก่อนว่าเพื่อนบ้านก็เนี่ยค่ะน่าอยู่ร่มรื่นนะ บ้านตุ๊บตับนะคะ เป็นบ้านตุ๊บตับเนี่ยเขาปลูกมะม่วงมีมะม่วงน่ากินมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นคอนกรีตทั้งหมดมีไฟฟ้าอุ้ยตกใจหมดคิดว่าอะไร คิดว่าน้องหมา อ๋อ แล้วก็อันนี้นะคะคุณผู้ชมก็จะเป็น เพื่อนบ้านนะคะทั้งหมดเลยเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าขอบคุณมากๆเลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่อง NW Real Estate 78 ให้แหม่มด้วยนะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ